ไอ้หันหันทางขึ้นทางขึ้นสามสองหนึ่งจริงๆมันใช้แค่บวกสามค้อนแดงก็ได้ปะสวยเลยแบบเนี้ย
โอ้โหโอที่ทองคำ
เดี๋ยวจะได้รู้เลยว่าโอลิทองคำเป็นยังไงครับตอนนี้เนี่ยผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Genesis แล้วมันมี war พอดีด้วยไอ้เต้ยกาต้ากึ่งใส่ฟาร์มมอนได้ไหม
ได้ดิโอเคผมผมเข้าห้องน้ำแป๊บ
ทำไมเสียงเต้ยเบาจังวะขอเสียงให้คนใต้หน่อยได้ไหม เฮ้ยไอ้นี่มึงหมุนอยู่อ่ะ เฮ้ย แม่งไงวะ บิงบิงแบงแบงเหรอน้องอืม
อยู่ไหนตอนนี้
อยู่หน้าบ้านกิววอ
เราจะไปวอลเหรอ
สกาเลตอัลต้าก็เหลาไปคนหนึ่งแล้วอ่ะไปแก
เราล้มเหรอ
ไม่มันเหลาเรามาดิสกาเลตอัลต้าด่วนๆ
แล้วเราเราไหวเหรอวะ
กูใส่ผิดแล้ว
อีอ่ะคนเยอะจัด
เฮีย สามสองหนึ่งเข้า มาซ้ายขยับมา
ซ้ายออกซ้ายออกซ้ายไปเลยอุ้ย
ขยับมาขยับมาเอาเอาสามสองหนึ่ง
เฮ้ยไอ้ตัวนี้ติดแข็ง
เหลาเหลาเหลา
วิธีแข็งวิธีแข็งวิธีแข็ง
เอากูติดแข็งนี่
ไอ้เหี้ยมันจุดจุดจุดแบบพี่ทาม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันถึกเกินตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ใช่จิ้มหายแล้วพี่ตอนเนี้ย
ออกออกเอาตัวอื่นเอาตัวอื่นเอาตัวอื่น
ไหนไปไหนเหี้ยกูยังใส่กาต้าลมอยู่เลยนี่
เอาเอาหันหันหันขวาบนหันขวาบน
เอาดิเอาดิหนึ่งสอง
สาม สองหนึ่ง อืม
ตาย
เอาไงไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไหม โอ้โห
ว่าเราต้องเข้าไปลึกๆหน่อยวะพี่ เดี๋ยวนึงขออีกรอบ
รอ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 กะรอกัดไหนก่อนโอเคเคลียร์ไป
มันเปิดกุดอยู่
สามสองหนึ่งวิ่ง มันไปได้เราก็ต้องไปได้เว้ย กูติดแท็บกูติดแท็บ
เอาไง
สวยสวยสวยขยับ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 มาไกลแล้วมาไกลแล้วมาไกลแล้ว
เอาไงเราไปหัวหินมาล่ะอุ้ย
บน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 เราหวดไม่ได้ เอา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 อันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมเอาแอดได้ไหมเอาอันนี้ไหม
เอาดิ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอาเอาวิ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 ข้างหลังข้างหลังสามสองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหยิบสองเข้าวะพี่ เอาดิ เอาสัตว์โตผิดตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันมาเหลากับเราวะเฮ้ยไม่ตายสักตัวเลยวะ
เฮ้ย
กาต้าเรามันทู่หรือยังไงวะไอ้หันหันทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นเจอไหมสามสองหนึ่ง หืม แข็งแข็งข้างล่างเห็นเห็นตัวแข็งปะเอาปะตัวแข็งตัวแข็งโรนินเนี่ย
เหี้ย ทางสุด เนี่ยเหรอ
อืม อุ้ย <laughs> เดี๋ยวไปเรื่องลืมทำ quest ที่สุดเดี๋ยวขอกลับมาทำ quest ที่สุดแป๊บนึงตัวไม่แรงไม่มีแรงเดินเลยฮะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำกาต้ากึ่งกันหน่อยดีกว่าแต่ตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดสิบ
ไอ้สัตว์เอ้ย
แค่เงื่อนไขใส่กึ่งกูยังใส่ไม่ได้เลยตอนเนี้ยถ้าไม่ไหวว่ามันต้องอัปเดตตัวละครหน่อยวะตัวละครมันสู้ได้กับบอลนะตอนเนี้ยเอาเอามา จัดเซตสู้ฮาร์ปี้หน่อยมา
เหี้ยเซซูฮาปี้กูจะรู้อ่ะ
<laughs>
ได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะบอทฮาปี้อ่ะ
บอทอะไรอ่ะตายกับไอ้เหี้ยเสียเสียค่าเยอะเลย
งบงบเท่าไหร่ถามงบก่อนดีกว่า
สามร้อยออนไป
โอ้ยเยอะนะ
สองร้อยออนนะ
ไม่ถ้าจะเอาแบบประหยัด <chuckles> ถ้าจะเอาแบบไป
ไอ้มาบอกเนี้ยกูก็ลดเลย
ไม่ถ้าเอาถูกๆก็ใส่กระด้างกึ่งฟาร์ม
เราพักรบไปพบรักดีกว่าครับผมไม่ได้กิจกรรมโปลิงวิลเลจดีกว่า โปลิงแลนด์
เฮ้ยโอ้โหไปลงโบลิ่งเหรอลงด้วยลงด้วยไหนๆก็เปิดดันละ
เอา แล้วมันไปด้วยกันได้เหรอ
ไม่รู้
โอเคมาแล้วว่ะ แล้วกูบัฟผิดตามไงกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะได้ของครับแล้วก็สะสมเอาไปแลกของได้ให้ตีแค่โปลิงโง่ๆเองบะบะบะ
กิจกรรม
บะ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  ไอตัว เอาถึงแล้ว ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย
นี่ไงชนเผ่าวูซาลู
เฮียชนเผ่ามูสลูกะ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 ปู เฮียชนเผ่าสมูสลูอ่ะ โว้โว้โว้ โอ้ตาจะบอด
ที่เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านโปลิงเนี่ยไม่เกินจริงครับผมบอกเลยว่าตั้งแต่ซอยหนึ่งยันซอยเจ็ดอะมีทุกตัว
นี่อะไรเนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่ป่ะวะมันมันไกลขนาดนี้วะอันนี้มีมีปั๊มข้างหน้าไหมแวะปั๊มก่อนปะกินคงกินข้าวอ่ะ
ปั๊มอะไรวะ พี่รู้ไหมเนี่ยลงด่านนี้ได้อะไร
รู้
ได้อะไร
เดี๋ยวก็รู้
<chuckles>
อุ้งแป๊ก โอ้โหปากแอคแท็กว่ะเฮ้ยแล้วกูเป็นไก่อะออกไงอะเฮ้ย เดี๋ยวไม่หาย เจอเป็นไก่
ตอนนี้เนี่ยผมมีแผนจะตีกาต้ากึ่งครับแต่ตัวแอดเนี่ยผมอยู่ในดันแม่มดเกียรเอาออกมาก็เลยมาตีตัวฮัน
หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อ
ไปแล้วเหรอ
เห็นอะไรเห็นอะไรไหม
ดีป่ะเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บวกหนึ่ง
เฮ้ย
บวกสอง
ตัดไปจังวะ
หก
เชี่ยเฮ้ยกดมั่วไปหมด
เจ็ดไอ้ชี้ จบ
ยัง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 
เอาลีก่อนเอ้ยโอลีแม่งหมดตลาดเลยว่ะเต้ยเฮ้ย เอาจริงๆทุกร้านเลยเนี่ยดูดิเนี่ยไอเนี่ยไม่มีไม่มี นี่ไม่มี ไอเหี้ยนี่มี โอ้โหนี่สามหมื่นอ่ะไอสัตว์ราคายังกับแบบบิตคอยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวละเอามาสิบเม็ดมาเพื่อเหลือเพื่อขาดมานั่งข้างกันวะเนี่ย ไอ้ตังค์แม่งเลยขอตังค์หน่อยมันนั่งข้างกูหรือกูไปยืนข้างมันวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยจิตใจงดงามแท้
บุญคุณนี้ต้องทดแทนครับผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมเติบโตไปเดี๋ยวจะเอาเงินหนึ่งบาทนั่นไปคืนครับแต่ตอนนี้เราต้องตีกาต้ากึ่งก่อนดีกว่าวะ
เฮียกาตากึ่งรู ห้าหกเจ็ด
ไหนๆก็ตีบวกแล้วครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาเปิดซิงเกิลใหม่กันเลยดีกว่าครับ
อืม สวยดี ไปที่บวกสี่ก่อนไป สวย ขอให้มาเว้ย บวกบวก บวก สวย อีกสองที่ทำได้เว้ย ไป ทีสุดท้าย สาม สองหนึ่งขอให้ติด โอ้โห เฮียขัดแค่ทีเดียวน้อง ขอทีนึงก่อนแล้วค่อยว่ากัน บอกบอกบอก เสียงเพลง บอกบอกบอกเดี๋ยวขอโป๊กโป๊กโป๊กอีกทีนึงกดเลย โป๊กโป๊กโป๊ก บวกสี่ใช้ได้ไหม ไอ้เหี้ยมันแค่ทีเดียวเองว่ะเฮ้ย จริงๆมันใช้แค่บวกสามค้อนแดงก็ได้ปะ
แหมผมกลับมาทั้งทีแท้ที่มันจะง่ายๆหน่อยแม่งยากอีกแล้วไงครับทุกคนตอนนี้มันอยู่ที่บวกสี่ผมก็เลยลั่นมาบวกห้าครับกลับมาก่อน
สวยเลยแบบเนี้ย โหได้แค่ทีเดียวเองว่ะ เหลือแค่ทีเดียวว่ะไวไปเนี่ยหมดละเอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดกดไปเนี่ยปุ๊บแล้วมันเหลืออีกทีนึงจะไปหาจากไหนขุดแร่เหรอถ้าติดแสดงว่ามีใจโอเคปะ ถ้าไม่ติดนี่แสดงว่าไม่มีใจ
ผมกดตีอีกทีหนึ่งครับวัดใจไปเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งไม่มาว่ะ
อ่ะไม่มีใจมีแต่ไข่
ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแร่หมดแล้วผมก็ลองเอากาต้าไปใส่ดู
โอ้ใส่ไม่ได้ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย
ผมกำลังฟังแม่มดอยู่ครับก็คุยกับเต้ยไปครับบอกว่ามันมีหินชนิดหนึ่งครับในเซิร์ฟนี้เนี่ยที่มันจะตีหนึ่งทีแล้วได้สองคลิกผมก็ไม่เชื่อไง
อุ้ย แค่ฟันในโจ๊กเกอร์ไม่โดน ฟันในโจ๊กเกอร์ไม่โดน
ทีนี้ผมก็นึกขึ้นได้ว่าตัวฮันผมยังไม่ทำ quest นี่หว่าก็เลยทำไปอีกสองอันครับได้อาดัมมาไอโอลิที่มันตีหนึ่งทีแล้วมันได้สองคลิกนี่มันมีอยู่จริงว่ะผมไม่เคยเจอเลย
เมตาโอลิ จะได้เจอกันเว้ยเราได้เจอกันแน่นอนเว้ยขอพลังหน่อยขอพลังหน่อยทุกคน ส่งพลังมาปอกปอกปอกเตรียมตัว รวบรวมลมปาน มายังไง มันต้องไปกันต่อแล้วปะวะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณค่าใช้จ่ายให้ดูนะ ผมต้องซื้อเมตาโอลิมาเพื่อลั่น คืออันนี้ลั่นกระบาลหนึ่งนัดแล้วก็ต้องเติมไวเบอีกอันนี้เพื่อจะได้จบของวันนี้ก็ประมาณสามสิบตีไป ป้าสามสิบออนร้อยสิบแปดไอออน ประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปเนี้ย สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เก้าสิบ บาทตีไปสัก สี่พัน รวมค่าโอลินู่นนั่นนี่อีก สี่พัน เพื่อกดคลิกหนึ่งทีถ้ามันแดงราคาจะเหลือเท่าไหร่เราจะไปคือไปมองทางนั้นซะแล้วเราต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายเว้ยเป้าหมายมันอยู่ตรงนั้นเว้ยเราจะไปมองจุดที่มันล้มเหลวเว้ยทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนเว้ย
ผมไม่รอช้าครับผมต้องจบวันนี้ผมดึงกล่องอาดัมมาเลยครับ สองพันเก้าร้อย มูล
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงเว้ย แปะถ้าหมวกกาต้ากึ่งติดหมวกงูมาต่อเลยลุงคือมีแต่สิ่งดีๆแล้วลุงมีแต่บวกกับบวกแต่ถ้าไม่ติดก็คือ stream ดับโอเคอีกคลิปนึงนะคืออาจจะต้องเรียนรู้กับความเสียใจรู้สึกเสียใจได้บ้างเศร้าได้บ้างเพื่อเราได้รู้ว่าบทเรียนมันเป็นยังไงเราจะได้เอาบทเรียนนั้นมาปรับปรุงแล้วนำไปแก้ไขในอนาคตมา
ตอนนี้เหมือนของจะมาส่งแล้วครับแต่ผมลงไปเอาก่อนนะครับไลแมนมาแล้วนี่ไง
refresh หนึ่งทีเพื่อรับเมตาโอลิดิคอน โอ้โห โอลิทองคำถ้าคุณตีติดคุณจะ double double โอลิ double โอลิ ขอเสียงให้กับปาต้าเกิงบวกเจ็ดหน่อยได้ไหม ไป
จะได้ไม่พัง
กระโดด มีสักสองปะเดี๋ยวกดเก้าอ่ะเราเล่นเราเล่นบวกเจ็ดด้วยโอลิ double ไอ้เฮีย ใครยังไม่เคยใช้นะครับต้องลองนะเฮีย เพลงใหม่ Apologize มาวะ
มาของจริงและที่ Genesis ยังให้ทำอะไรต่อทุกคนคอมเมนต์ไว้เลย
โอ้โห เฮีย มาจัด
แล้วบอกแล้วว่าคนที่นี่อย่างเยอะครับแล้วมันต่างกันยังไงถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอธิบาย